เฮ้ย มึงมีอะไรอ่ะ เอาส่งไม่หมดเดี๋ยวพ่อจะปัดให้ หมอบดิหมอบ เจอปืนเปล่าปืนเปล่านี่ ไม่กลัวใช่ไหมจากไรซื้อไม่ออก อยู่เอาแมสพวกมึงไปแล้วเนี่ย ได้ติดโควิดตายอ่ะ โดนผีหลอกเปล่ามึงอยากโดนผีหลอกเปล่า แข็งแรงด้วยอยากโดนหมัดเปล่า เอาของมา มึงจากกิติกีตาร์ปืนเปล่า มีอะไรเอามากูเหนื่อยแล้วกูจะกลับแล้วเนี่ยตำรวจจะลงแล้วเนี่ย
มีแต่ใจอะ เอาปะล่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてし。